ดีค่ะคุณอ๋องคะ
ครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับพี่ฮัลโหลครับ
ได้ยินค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะสถานการณ์หุ้นไทยเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ค่ะ
ครับ ก็ยังยังยังคล้ายๆภาพในตอนเช้านะครับ ก็แกว่งตัวออกด้านข้าง แล้วก็ทิศทางจะชัดเจนก็ต้อง
ค่ะ
breakout ด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้แกว่ง sideway กรอบบนมีประมาณ หนึ่งตองห้าถึงประมาณหนึ่งห้าหกศูนย์ส่วนกรอบล่างก็ดูกรอบแรกก่อนหนึ่งห้าสี่ศูนย์นะครับ ถ้าต่ำกว่าก็มาที่กรอบล่างหนึ่งห้าสามศูนย์เนี่ยอาจจะแกว่งอยู่นี้จนกว่าจะทะลุด้านใดก่อนนะทิศทางจะชัดเจน แต่ไม่เป็นไรก็เซตจะไปสนนะก็ดูในรายตัวละกันนะครับเพราะภาพมันเป็นการแกว่งด้านข้างไม่ขึ้นไม่ลงดังนั้นก็จะเป็น
อืม
timing สำหรับตัวหุ้นขนาดกลางและเล็กนะครับ ที่ก็มากันรายตัวนะครับกับจังหวะสัญญาณเทคนิคกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าแนะนำไปไปตอนเช้านะครับ มันจะมีอะไรอ่ะ มีเอ่อมี ที เอ็ม ซี ใช่ไหมครับ
ค่ะ ที ซี เอ็ม ซีค่ะ
ที ซี เอ็ม ซี ก็ผมมอง target รอบนี้น่าจะประมาณถึงประมาณใกล้ๆห้าบาทได้ อืม ดูห้าบาทนะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ถือไปรอขายที่บริเวณดังกล่าวนะครับ ตัว ที ซี เอ็ม ซี
ค่ะ
ส่วนเพสก็ยังชอบอยู่นะครับ ดูเหมือน target ประมาณสักบางๆ สี่จุดห้า ก่อนนะครับ แล้วก็ถัดไปอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเก้า ถึง ห้า บาท ก็สามารถเล่นรอบ
ค่ะ
เป็นรอบที่ใหญ่หน่อยได้นะครับ เพื่อเอากำไรที่เป็นกอบเป็นกำนะครับ ส่วนวิก ดับเบิลยู ไอ เอ เค ตรงนี้ต้องดูแล้วถ้าต่ำกว่า ห้าจุดหนึ่ง ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับคนที่เหลือหุ้นอันนี้อยู่ ถ้าเริ่มหลุดต่ำกว่า ห้าจุดหนึ่ง แสดงจะเป็นสัญญาณของการการเริ่มพักฐานแล้วนะครับ อาจจะขายแล้ว profit ด้านของ จี เอส พี ที ก็เล็งประมาณ สิบหกจุดห้า ประมาณนี้ผมมองก็น่าขาย หลังจากนั้นถ้ามองไม่ผิดอาจจะเป็นการเริ่มพักตัวละ ก็คือจะไม่ค่อยขึ้นละนะครับอืมให้ขายล็อก profit ส่วน ซี พี เอฟ ก็เช่นเดียวกันนะครับ rebound ขึ้นมาก็ขายผมว่าจะตื้อๆประมาณนี้แหละ
ค่ะ
ใกล้ๆสามสิบสามบาทอะตัว ซี พี เอฟ ที ที เอ ยังถือต่อได้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูค่าระวางเรือในคืนนี้ก่อน ซึ่งถ้ามันปรับตัวขึ้นได้ดี พรุ่งนี้ก็จะมานะครับสำหรับตัวกลุ่มเดินเรือ
ค่ะ
ด้านของเจนโก้เนี่ย อันนี้เป็นเคสที่ว่าเห็นไหมครับพอมันขึ้นมาชนแนวต้านแล้วไม่ขายเนี่ยมันก็ลงมาเกือบเท่าเดิมเลย อืมนะครับ ตัวเจนโก้อ่ะถึงบอกว่าให้ให้พยายามแบ่งขายตามแนวต้านนะเพราะตลาดมันมันเป็นตลาดของการเก็งกำไรนะครับ อืมหุ้นมาไวก็ชะลอตัวได้ไวเหมือนกันนะครับสำคัญคือต้องขายตามแนวต้านแล้วก็ล็อก profit ถ้าหลุดต่ำกรอบล่างนะครับเจนโก้แล้วก็ตัว
ค่ะ
ตัวอื่นๆก็อย่าง บี แอล เอ ยังไม่ผ่าน สี่สิบแปด นะครับผ่านได้จะดีขึ้น ตอนนี้ก็ดูกรอบล่างถ้าไม่ต่ำกว่าประมาณ สี่สิบหก บาทนะครับ ยังถือได้อยู่ บี เอ บี เอ ก็อาจจะย่อรอย่อลงมาประมาณ ยี่สิบสี่ กลางๆค่อยซื้อนะครับ ตอนนี้สำหรับใครมีหุ้นอยู่
ยี่สิบสี่จุดเท่าไหร่นะฮะ
ถือไว้อยู่ บี เอ ประมาณ ยี่สิบสี่ กลางๆที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ครับ
ซื้อใหม่ใช่ไหมฮะ
รอซื้อที่ตอนนี้มัน ยี่สิบห้า สลึง ยี่สิบห้าจุดห้า ยังไม่ซื้อจนกว่าจะเห็นประมาณ ยี่สิบสี่ กลางๆค่อยซื้อ
ค่ะ
นะครับ อันนี้สำหรับคนที่มีหุ้นอยู่ ถือต่อรอรอลงมาก่อนถอนตัวค่อยซื้อ ด้านของ จี ดี ยู วันนี้มันก็แก่งแกว่งแคบมากเลยก็ไว้จะซีไปก่อนนะครับ อืมยังไม่เข้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ทองคำก็เหมือนกันไว้เซีครับผม
อ่าก็ครบถ้วนนะคะรอดู
ครับครับวันนี้ย่อก่อนตลาดมันไม่ค่อยไปไหน ก็เน้นไปที่หุ้นรายตัวครับ
อืมได้สบายๆสำหรับวันนี้เนาะ
อืม ครับสบายๆครับพี่ครับ
ก็ เออ ตลาดมันก็ไม่ได้ไปไหนจริงๆที่คุณอ๋องบอกนะจะไปไหนเมื่อไหร่ล่ะก็ต้องรอเบรกใช่ไหมคะ
อืม ไปไหนเมื่อไหร่อะพี่ไปไหนเมื่อไหร่เหรอเออรอเบรกแล้วก็เหมือนมีมันมีอาจจะมีประเด็นตามหน่อยเรื่องการปรับดัชนี Fuji Index ในช่วงต้นเดือนนะครับอาจจะมี fund flow เข้ามาสักขยักหนึ่งให้แบบเออเบรกกรอบบนได้ แต่ว่าระยะทางข้างหน้าข้างบนก็ไม่ไกลนะ ตอนนี้มันเริ่มมีเหตุผลด้านของไอ้ตัว valuation เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
ค่ะ
เริ่มตึงๆ แล้วก็เรื่องของกังวลเฟดขึ้นดอกเบี้ยครับ อืมก็ยังมองถึงตลาดไปต่อ
ค่ะ
ผ่านหนึ่งเก้าศูนย์ได้ก็ระยะทางไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ ก็ยังเหมือนเดิมกลยุทธ์คือ เข้าตลาดช่วงนี้เล่นได้แหละเข้าได้ซื้อได้แต่เป็นระยะสั้นครับ
ค่ะอ่าครบถ้วนกระบวนความขอบคุณนะคุณอ๋อง
อืม ครับด้วยรักแล้วก็หวังดีครับผม ครับ
โอเคแหมด้วยรักและหวังดีนะฮะได้ตังค์กันรอบหนึ่งนะก็อย่างงกช่วงนี้ใช่ไหมคะอะไรที่ได้กำไรก็ปลดปลดนะฮะ
อืม ครับ ใช่ใช่ครับ เพราะว่าถ้าผมให้ตามแนวต้านนะผมว่าให้ upside พอสมควรมหาศาลแล้วนะประมาณ
จ้ะ จ้ะใช่
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ up ที่หรือก็อีกตั้งที่สองก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าเลย เพราะฉะนั้นก็ควรจะเอาอ่ะพี่อืมเทรดได้รอบละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่า
อืมอ่ะ
เอ่อขายไปแล้วก็ไปซื้อตัวอื่น เพราะว่าที่บอกผมบอกแนวต้านไปอ่ะมันมีโอกาสที่มันจะเริ่มไม่ขึ้นแล้วครับผม
ค่ะ
อืมจึงให้ขาย
อืม
คือวัดมาอย่างดีแล้วไว้ง่ายอ่ะอืมครับผม
ค่ะอืมพี่อ๋องก็ลองดูเนาะ
ครับ
อืมอืมอ่ะขอบคุณมากค่ะ